Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ 10 เรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเกม Genshin Impact ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนกันดีกว่านะคลิปนี้เนี่ยเราก็รวมเรื่องราวต่างๆในเกม Genshin มาไม่ว่าจะเป็นในเนื้อเรื่อง gameplay เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มันดูแปลกๆและหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ไม่เคยสังเกตมาให้ได้ฟังกันถึง 10 เรื่องด้วยกันนะจริงๆในหัวข้อนี้ก็เคยทำไปเช่นกันประมาณ 2 ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็น EP 2 ก็แล้วกันซึ่งมาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปเดินหาในเกมเหมือน Easter egg นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องแปลกๆบางอย่างก็มาจากในเนื้อเรื่องจริงๆเลยหรือใน PV เป็นต้นนะก็เดี๋ยวมาดูกันซึ่งก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe ช่อง Lakoi Play เช่นเคยและฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Lucky Coin Season 3 เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนบนรถครั้งถัดไปได้อีกสอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย มาถึงเรื่องแรกของเรานะครับได้ฟังแล้วก็จะรู้ว่าคลิปนี้มันคืออารมณ์เหมือน random fact จริงๆเลยอยู่ๆก็เอาเรื่องไหนมารู้แบบสุ่มๆมาพูดที่รู้สึกว่ามันแปลกดีนะอย่างแรกก็คือรู้หรือไม่ว่า Alice เรียก Lisa ว่าพี่นะซึ่ง Alice เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้คำว่าโคตรแก่ได้เลยนะอาวุโสสุดๆ เพราะฉะนั้น Lisa เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ความลับค่อนข้างเยอะมากๆอีกหนึ่งตัวในเกมสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับ Lisa ตอนนี้คือเธอเป็นจอมเวทที่เก่งกาจและเป็นสุดยอดอัจฉริยะเพียงคนเดียวในรอบ 200 ปีแห่งสถาบันซูเมรุและเธอก็ได้เดินทางกลับมาเมืองมอนสเตดเพื่อทำอาชีพเป็นบรรณารักษ์ตัวเล็กๆให้กับกองอัศวินฟาวเนียสซึ่งถ้าดูจากเนื้อเรื่องที่ผ่านมา Lisa ไม่ได้มีช็อตโชว์พลังใดๆมากเท่าไหร่นะก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องแปลกใจก็คือ Alice ที่เป็นแม่ของน้องคลีที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Hexenzirkel ด้วยที่เราเคยได้ทำคลิปไปแล้วนะ Alice เนี่ยมีอายุมากกว่า 500 ปีนะแล้วหูเวทมนต์อิทธิฤทธิ์พลังสูงมากซึ่ง Alice เรียก Lisa ว่าพี่นะดูแปลกสุดๆเพราะอะไรเพราะอย่างยาเอะมิโกะที่อายุประมาณ 500 ปีเนี่ย Alice ยังเรียกว่ายายหนูอยู่เลยนะ และ Lisa เองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของ Hexenzirkel ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องที่ Alice เรียก Lisa ว่าพี่เนี่ยมันเกิดจากอะไรได้ซึ่งน่าสนใจมากอันนี้นะเช่น1 Lisa อายุมากกว่า Alice จริงๆซึ่งแปลว่า Lisa อายุเยอะสุดๆไปเลยนะหรือ2อาจจะเป็นการเรียกแบบแซวๆไม่ถือเรื่องอายุอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งก็แปลว่าสนิทกันพอสมควรต้องบอกว่าอันนี้คือเดาเนื้อเรื่องจริงๆยังไม่เฉลยเลยนะซึ่งใน patch 5.6 นี้ความน่าตื่นเต้นมากก็คือเนื้อเรื่องของเกมจะกลับไปที่มอนสเตดนะครับไม่น่าเชื่อผมเห็นตอนแรกผมเห็นภาพปกไอ้ปก patch ใหม่อ่ะผมนึกว่าใครทำ art อะไรอะ fan art หรือเปล่านะ ปรากฏเป็นภาพ official นะโอ้โหตัวละครมอนสเตดมาครบเลยก็มาดูกันว่าจะมีเหมือนเฉลยหรือจะมีอะไรเป็นเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะฮะ ไปต่อที่ข้อ 2 รู้หรือไม่ว่า The Captain อาจจะยังไม่ตายนะตามเนื้อเรื่องเมืองนัตลันเนี่ยโอ้โหนี่ไปเร็วมากนะจากมอนสเตดเราบินข้ามทวีปไปแล้วนะ The Captain เนี่ยได้สละชีวิตตัวเองให้แด่เทพราตรีแทน mavuika โดยใช้คำสาปแห่งชีวิตอมตะที่ Ronova ได้มอบให้กับตัวเขาและชาวคานเรอาทุกคนเพื่อมอบชีวิตอันเป็นนิรันดร์ให้แด่เทพราตรี เพื่อการฟื้นฟูกระแสพลังของนัทลันนะทีนี้ The Captain เนี่ยก็ได้พลังชีวิตเปรียบเสมือนตายไปแล้ว แล้วร่างเนี่ยก็อยู่ที่โอ๊คคานัทลันนะที่เป็นตัวเกาะแต่เมื่อเราเนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆร่างของเขา เราก็จะสังเกตเห็นว่าตัวของกัปตันยังขยับได้อยู่นะเหมือนกำลังหายใจคือจากข้อมูลหลายๆแหล่งเนี่ยยืนยันว่า The Captain ได้ตายไปแล้วแต่ที่แปลกคือทำไมร่างกายยังขยับได้อยู่ เป็นไปได้ไหมว่า The Captain อาจจะแค่เหมือนวิญญาณออกจากร่างเฉยๆแต่ยังไม่ตายแบบ 100% เหมือนเป็นผักเป็นเจ้าชายนิทราแบบนั้นมากกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้จริงก็อาจจะมีโอกาสแม้เพียงริบหรี่ที่ทาง The Captain อาจจะกลับมามีบทบาทในเนื้อเรื่องอีกเพราะอะไรเพราะถ้าตัวละครมันตายไปแล้วจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ควรจะขยับตัวได้นะทำให้นิ่งไปเลยก็ได้ก็ไม่ได้ยากด้วยซ้ำแต่เนี้ยขยับกระเพื่อมได้คือให้ความหวังสุดๆเลยนะฮะ ไปต่อที่ข้อที่3กันดีกว่าคือรู้หรือไม่ว่าถ้าคุณกดท่าไม้ตายติดกับ object บางอย่างนะอันนี้เป็นเรื่องของ gameplay แล้วนะ <laughs> คนที่เล่นมานานมากแล้วเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นเรื่องนี้กันแล้วคือเมื่อตัวละครของเราเนี่ยอยู่ติดกับ object ที่เป็นวัตถุอะไรก็ตามในเกมนะเวลากดใช้ท่าไม้ตายปุ๊บแอนิเมชันท่าไม้ตายมันจะหายไปนะเรื่องนี้เนี่ยเป็นมาตั้งแต่ patch แรกสุด 1.0 แล้วปัจจุบันนี้ยังไม่ถูกแก้ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคงไม่ใช่ bug แล้วล่ะมั้งคงจงใจแล้วล่ะก็ลองไป test ดูกันได้นะ พูดถึงท่าไม้ตายไปแล้วมาต่อกันอีกข้อหนึ่งเลยข้อ4ก็คือคุณรู้หรือไม่ว่าบางตัวละครเช่นการยูเวลากดท่าไม้ตายเนี่ยจะทำให้ท้องฟ้าในเกมมันมืดไปเลยนะอย่างของการยูเนี่ยถ้าเรา warp ไปที่อื่นท้องฟ้ามันจะมืดอยู่จนกว่าระยะเวลาของท่าไม้ตายจะหมดเลย ของตัวละครอื่นเนี่ยก็มีอย่างไรเดนโชกุนก็เป็นเหมือนกันนะคือท้องฟ้ามืดตลอดเวลาที่อยู่ในร่างดาบเลย แล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยสามารถยิงธนูขึ้นไปบนฟ้าและ warp ไปที่จุดอื่นที่มันอยู่ในละแวกนั้นน่ะ เราจะสามารถเห็นลูกธนูของเราลอยอยู่บนฟ้าแบบช้าๆได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเห็นคอนเทนต์มามากแล้วเช่นผู้เล่นบางคนก็ไปยิงขึ้นฟ้าและกะให้มันลงมาที่หัวมอนเวลา warp มาพอดีอะไรแบบนี้หรือบางคนเอาไปทำเป็นดาวตกที่เห็นในตอนกลางคืนเนี่ยก็สวยมากๆมาถึงข้อ5นะเป็นความผิดพลาดที่ตลกนี้ก็คืออยู่ใน PV วิดีโอตัวอย่างตัวละครของหมอไปนะชื่อไปจูรักษาที่ต้นเหตุลองไปดูในนาทีที่ 1.24 สังเกตไปที่มือของหมอนะ เราจะเห็นว่าพู่กันที่หมอไปกำลังใช้เขียนอยู่เนี่ย มันอยู่ด้านบนหลังมือซึ่งแน่นอนดูยังไงมันก็ไม่ปกติคือไม่น่าจะมีใครในโลกจับพู่กันท่านี้ แล้วพอย้อนวิดีโอกลับไปที่นาทีที่ 1.18 เราก็จะเห็นว่าคุณหมอไปเนี่ยก็จับพู่กันแบบคนปกติทั่วไปนะซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นความผิดพลาดของทีมงานตอนตัดต่อในการวาง layer ผิดชั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะตรงๆเพราะอย่างที่เรารู้กัน HoYoverse เป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆ PV นี่ก็ทำมาเป็นโอ้โหเป็นร้อยแล้วความผิดพลาดคือแทบไม่มีเลยนะ perfect โอ้โหดีมากเพลงภาพงดงามทุกอันแต่ของหมอไปจูเนี่ยไม่รู้ว่าผ่าน QC มาได้ยังไงก็เลยกลายเป็นเหมือนตราบาปที่จะติดอยู่ใน PV อันนี้ตลอดไปกับตำนานการเขียนพู่กันด้วยหลังมือนั่นเองนะ <laughs> วงเล็บหรืออาจจะจงใจก็ได้นะ ไปต่อที่ข้อ 6 กันดีกว่านะกลับมาที่เรื่องของตัวละครกันบ้างในโลกของแท้ไว้เนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครมากมายมี vision ประจำตัวเนาะซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติมากและแทบจะ 100% ตัวละครส่วนใหญ่ก็คือจะใช้พลังได้แค่ท่าเดียวก็คือท่าที่พก vision ไว้อะแม้แต่เทพเองก็ตามแต่ไม่นับใน gameplay นะไม่งั้นชาสก้าเนี่ยโอ้โหยิงธนูได้เกือบทุกท่าเลยคือตามเนื้อเรื่องของเกมอ่ะก็ผู้ที่มีพลังพิเศษ vision เนี่ยก็จะมีท่าเดียวเนาะแต่ทีนี้มันจะมีอยู่คนเดียวเท่านั้นเลยในเกมตามเนื้อเรื่องเลยนะที่ใช้ vision ได้2ท่าพร้อมกันนั่นคือ Kazuha นั่นเองนะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องเมืองเอเนซุมะ patch 2.1 ก็คือระหว่างนั้นเดินทางเนี่ยกำลังเดินเมาออกจากปราสาทของไรเดนโชกุนโอ้โหตอนนั้นอย่างหลอนเลยนะแล้วพอเดินเหยียบเท้าก้าวแรกออกจากไอเขตของปราสาทปุ๊บไรเดนก็โผล่มาแล้วกำลังจะฟาดดาบที่นักเดินทางคือกะประหารเลยนะซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยจู่ๆ vision ไฟฟ้าของเพื่อน Kazuha ที่ตายไปแล้วมันก็ได้มีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ตอนนั้นเนี่ย Kazuha พุ่งเข้าไปรับดาบของไรเดนเอาไว้ได้นะความพีคของฉากนี้ก็คือทั้ง vision ลมและ vision สายฟ้าของ Kazuha มันเรืองแสงพร้อมกัน2อัน ทำให้ Kazuha ตอนนั้นสามารถปัดดาบไรเดนได้ด้วยซึ่งเป็นการอะไรแหละเป็นการโชว์พลังที่ไม่ธรรมดาสุดๆไปเลยกับการปัดดาบของเทพไฟฟ้านะแล้วแบบเป็นคนธรรมดาด้วยอ่ะ ก่อนที่ vision ไฟฟ้าของเพื่อนอันนั้นจะดับลงนะคือไอ้ vision อันนั้นอ่ะ Kazuha พกไว้ตลอดเลยนั่นเอง แล้วก็เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของเทเวตที่เห็นคนใช้ vision ได้2ธาตุพร้อมกันคือเป็นเรื่องที่น่าแปลกสุดๆและยังไม่เคยถูกพูดถึงเพิ่มเติมเลยนะจนกระทั่งถึงตอนนี้นะฮะ ข้อ 7 นะมาพูดถึงไพมอนกันบ้างดีกว่านะไพมอนเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมแห่งความน่าสงสัยหลายๆอย่างเลยนะ <laughs> ในเกมนี้เหมือนจะพูดไปบ้างแล้วในตอนก่อนหน้านี้ด้วยแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็คือ รู้หรือไม่ว่าผู้เล่นเนี่ยสงสัยกันหมดใช่ไหมแต่ตัวละครในเกมไม่มีใครสงสัยเกี่ยวกับตัวของไพมอนเลยซึ่งดูแปลกสุดๆนะ คือไพมอนเนี่ยตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ยตัวของนักเดินทางเนี่ยก็คือบอกว่าไปตกไพมอนขึ้นมาจากทะเลคืองงมากว่าไพมอนไปอยู่ในน้ำได้ยังไงด้วยซ้ำไม่ได้เฉลยนะแล้วอยู่ดีๆก็เป็นเพื่อนกันเดินทางมาด้วยกัน คือเราเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามาได้ยังไงแล้วก็ในทวีปแทบที่เราไปเจอเนี่ยก็ไม่มีใครสงสัยจริงจังเกี่ยวกับตัวตนของไพมอนเลยแม้กระทั่งเทพทุกท่าทุกเมืองทุกประเทศที่เราไปเจอมานะทุกคนมองไพมอนเป็นเหมือนผู้ลอยได้ตัวหนึ่งเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าถึงแม้ในแท่แวะจะมีเหมือนสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติมากมาย ไม่เคยเจอตัวใดก็ตามที่มีรูปร่างเหมือนไพมอนเลยแม้แต่ตัวเดียวนะที่มันเป็นเผ่าตัวเล็กๆลอยไปลอยมาได้ไม่เคยเจอเลยนะคือถ้ามันมีตัวที่เหมือนไพมอนให้เราเห็นบ้างในเนื้อเรื่องอาจจะพอเข้าใจได้แต่เนี่ยไม่มีเลย ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากและน่าสงสัยสุดๆไปเลยนะ แต่ก็อ่ะโอเคอาจจะมีในทวีปอื่นที่เรายังไปไม่ถึงก็เป็นไปได้ไม่งั้นเนี่ยไอ้พวกเทพอ่ะมันต้องทักเราแล้วว่าไพมอนมันคือตัวอะไรมันต้องแบบเฮ้ยสงสัยจริงจังเลยอ่ะแต่ว่าเทพอาคอนทั้งหลายไม่มีใครสงสัยแม้แต่คนเดียวเลย แล้วก็ต่อกันอีกข้อหนึ่งเรื่องของไพมอนนะรู้หรือไม่นะข้อ8นะว่าในระบบ Serenitea Pot หรือการน้ำชาเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเรากดมาที่หน้าเมนูเราจะเห็นไพมอน รออยู่ข้างๆเราแต่ถ้าเราอยู่ในการน้ำชาแล้วเราเอาไพมอนเนี่ยไปวางไว้ที่อื่นแล้วคือเหมือนเอาไปลอยอยู่ตรงบ้านเราอะสักที่นึงแล้วกดเปิดหน้าต่างเมนูขึ้นมาไพมอนจะหายไปนะก็ไปลองทำกันได้นะจะไม่มีนะไพมอนโผล่ขึ้นมานะข้างๆเรานั่นเองนะฮะ ข้อ9นะรู้หรือไม่นะว่าฉีฉีเนี่ยจะมีแอนิเมชันตอนยืนอยู่นิ่งๆ2อย่าง อย่างแรกก็คือการยืดตัวออกกำลังกายท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่หมอไปสอนมาโดยการนับ1 2 3 1 2 3นะแล้วก็อีกท่าหนึ่งเนี่ยของฉีฉีนะที่เป็นเหมือนเขาเรียก idle animation หรือท่าอยู่นิ่งๆแล้วมันก็เล่นออกมาเนี่ย มันจะมีลมพัดมาแรงๆใส่ตัวน้องจนเหมือนน้องต้องเอามือจับยันไว้เพื่อไม่ให้ปลิวนะฮะแต่ทีเนี้ยความแปลกของมันอยู่ตรงนี้ก็คือ ถ้าเราเอาฉีฉีไปยืนอยู่ในบริเวณที่มันมีหญ้าในเกมนะแล้วพอแอนิเมชันนี้ปุ๊บพอลมพัดมาปุ๊บเนี่ย หญ้ารอบๆตัวฉีฉีเนี่ยมันจะขยับตามแรงลมด้วยโอ้ก็ถือว่าละเอียดใช้ได้นะคือมันเป็นแค่แอนิเมชันตอนตัวอยู่นิ่งๆอะแต่ว่ามันมีเหมือน interaction กับไอตัวสภาพแวดล้อมรอบตัวเราด้วยนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจยังไม่สังเกตนั่นเองนะฮะ และมาถึงข้อสุดท้ายนะข้อ10นะจะบอกว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อข้อนี้ก็เป็นไปได้นะ นั่นก็คือน้องโยมิยะนั่นเองนะรู้หรือไม่ว่าทุกตู้ที่โยมิยะมาเนี่ยมาชนเทพตลอดจนได้รับฉายาว่าโยมิยะคนชนเทพนะอันนี้บ้าไปแล้วนะแปลกสุดๆนะเพราะอะไรนะ คือน้องโยยนะมาพร้อมกับตัวเก่งๆโกงๆ rerun พร้อมเทพตลอดแทบทุกครั้งเลยนะ มาไล่กันเลยดีกว่านะเพื่อเป็นหลักฐานนะ ตั้งแต่ patch 2.8 rerun ครั้งแรกของน้องโยมิยะครับรู้หรือไม่มาพร้อมใคร มาพร้อม Kazuha Kazuha เนี่ยตอนนั้นคือกลายเป็นเทพลมไปแล้วนะคือเป็นตัวสุดโกงไปแล้วของ meta ในตอนนั้นแล้วก็คือคนรอเปิดเยอะจัดนะ แล้วก็เป็นช่วงที่ทางเกมกำลังจะเข้า patch 3.0 ด้วยแล้วมีจงหลี rerun อีกโอ้โหเป็นไงนี่ครั้งแรกมาต่อกันดีกว่าที่ patch 3.2 นะหลังจากนั้นไม่นานนะเฮ้ย 2.8 ปุ๊บโยมิยะมาใหม่แล้วซึ่งแน่นอนนะสงสัยเขาไม่รู้จะเอาตัวไหนมาคู่กับเทพไม้นาฮิดะที่ตอนนั้นเข้าตู้เป็นครั้งแรกนะ นั่นแหละมาอีกแล้วฉายาคนชนเทพก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะ patch 3.7 น้องโยก็กลับมาใหม่ rerun พร้อมกับยาเอมิโกะในครึ่งหลังซึ่งก็โอ้โหก็กึ่งๆเทพแล้วล่ะก็ยังดีและตู้ครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นตู้ของอาหารแถมกับ Kazuha ตัวเทพทั้งคู่ด้วยอารมณ์แบบว่าตัวติด meta ทั้ง patch เลยอะแล้วก็มีโยมิยะโผล่มา1ตัวนะ และสุดท้าย patch 4.3 เป็น patch ที่ทำรายได้เยอะมากในเซิร์ฟญี่ปุ่นซึ่งโยมิยะก็ rerun มาและทายซิชนกับใครชนกับไรเดนโชกุนนะโอ้โหกูชนหมดเลยนะน้องโยยฉันนะฮะ หรือแม้กระทั่งตอนเข้าตู้ครั้งแรกเลยนะแรกสุดเลยนะ patch 2.1 โยมิยะเข้าตู้มา phase 2นะครึ่งหลัง ใน patch เดียวกับอายากะเข้าตู้มา phase 1ซึ่งอายากะตอนนั้นน่ะก็ดีกรีเทพเหมือนกันนะเป็นตัวที่คนอวยเยอะมากๆนะ ตั้งแต่เกมยังไม่เปิดดีกว่านะที่คนรอตัวละครตัวนี้คืออายากะนะแล้วโยมิยะก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะก็คือชนตั้งแต่ patch แรกแล้วนะ แล้วก็พอตู้น้องโยยจบปุ๊บตู้ที่ต่อมาเลยก็คือตู้ไรเดนอีกต่างหาก <laughs> คือโอ้โหกูโดนเทพขนาบเทพหนีบเทพคู่ด้วยตลอดก็นี่แหละเรื่องแปลกอันดับ10ในคลิปนี้นะน้องโยมิยะคนชนเทพนั่นเองซึ่งก็ไม่รู้ว่าทีมงานจงใจขนาดไหนเป็นเรื่องที่แปลกและก็หาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้นะส่วนตัวตัวนี้คืออยากรู้แล้วว่าโยมิยะรอบหน้าจะมาพร้อมกับตัวไหนนะคือถ้ามันมาพร้อมเทพอีกแล้วก็ผมคิดว่าคนจัดตารางลงตู้กาชาในเกมนี้ต้องมีอะไรในใจกับน้องแน่ๆนะฮะ และนี่แหละก็คือ10เรื่องแปลกจากเกม Genshin Impact ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนั่นเองนะชอบหรือไม่กับคลิปรวม fact มั่วๆแบบนี้นะ <laughs> ถ้าชอบก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะหรือมีอะไรเสนอแนะเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันเช่นมีอะไรแปลกๆข้อมูลบางอย่างหรืออยากฟังนั่นไหนเพิ่มเติมได้หมดเลยนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูฟังมันจนจบจนถึงตอนนี้แล้ววันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย